สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดหลวงปู่หมุนครับ มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาขอโชคกับปู่ แต่ก่อนสิไปขอโชคกับปู่ บ่าวหน่องย่างมาถึง พี่คนที่ขายลอตเตอรี่ เพิ่นบอกว่า บ่าวหน่อง คนเขาถืกเบิดวัดว่าซั่น ก็เลยว่าถืกเลขอีหยัง ก็เพิ่นบอกว่าถืกเลขทะเบียนรถหลวงปู่หมุน เพิ่นว่า ลองเข้าไปเบิ่งเด้อ เพิ่นว่า นั่นทะเบียนรถ นั่นรถหลวงปู่หมุนจอดอยู่ใต้ศาลา หลังที่มีสรีระหลวงปู่ รถที่หลวงปู่ใช้ตอนที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ครับ บัดนี้หลวงปู่มรณภาพแล้ว เพิ่นก็เลยเอามาไว้ข้างล่าง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปส่องรถครับ ว่าทะเบียนรถหลวงปู่อีหยัง คนเขาจังถืกเบิดวัด เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ นี่ครับ วัดหลวงปู่หมุนนี่ครับ ศาลาเพิ่นที่ไว้สรีระสังขารหลวงปู่เนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิพาไปเบิ่งทะเบียนรถหลวงปู่ ว่าเหมือนว่าเลขทะเบียนรถหลวงปู่เลขอีหยังนะครับ อายุหลวงปู่ออกไปแล้ว งวดว่าหัน 019 เนาะครับเนาะ 019 เลขอายุหลวงปู่ 109 หลายคนก็ได้รับโชคไปเนาะครับเนาะ งวดนี้เฮาก็มาตามกันต่อ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปส่องทะเบียนรถหลวงปู่แล้ว บ่าวหน่องสิพาไปจุดธูปขอโชคเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 1 มิถุนา 66 ครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำนะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน มื้อนี้คนก็หลายอยู่ครับ มื้อนี้คนก็หลายอยู่ เป็นวันหยุดนำเนาะ นี่ครับ บริเวณอยู่วัดหลวงปู่หมุนครับผม จั่งใดก็ลองเข้ามารับโชคนำกัน เบิ่งไปนำกันนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปเบิ่งรถหลวงปู่ครับ นี่ครับ รถหลวงปู่อยู่ข้างในนี่ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปเบิ่งรถหลวงปู่นำกันเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 1 มิถุนา 66 ครับผม นะครับ ครับ รถหลวงปู่นะ เดี๋ยวไปส่องทะเบียนรถนำกันครับผม สาธุ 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 ขอบุญบารมีหลวงปู่หมุนมอบโชคให้ลูกหลาน เดี๋ยวพาไปเบิ่งนำกันครับ เห็นนำกันพร้อมๆ กันครับผม นี่ครับ รถคันนี้ครับ ทะเบียนรถหลวงปู่หมุนครับ คันนี้รถประจำ ไอ้รถที่หลวงปู่ใช้ประจำครับ ตอนที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ บัดนี้รถคันนี้ก็บ่ได้ใช้เลยครับ ตั้งแต่ปู่มรณภาพก็บ่ได้ใช้เลย เพิ่นก็เลยมาจอดไว้ใต้กุฏิหลวงปู่ครับ มาจอดไว้ใต้กุฏิ ใต้ไอ้ที่เพิ่นไว้สรีระสังขารหลวงปู่ งวดที่แล้วครับ ถืก 99 ครับ ถืก 99 ถืกเบิดวัดเพิ่นว่า โอ้ สุดยอดอีหลีบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็เลยบอกว่าทะเบียนรถปู่อีหยัง เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องมา เข้ามาเบิ่ง เพิ่นว่าไปเบิ่งเอาทะเบียนรถหลวงปู่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปส่องทะเบียนรถหลวงปู่ครับ งวดนี้สิเป็นตัวใด มีตัวใดแน่ เลขทะเบียนรถหลวงปู่ บ่แน่ครับ งวดนี้เฮาอาจจะมารับโชคกันนำกันอีกก็ได้ งวดวันที่ 1 มิถุนา 66 ครับผม คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ขอบุญบารมีหลวงปู่หมุน มอบโชคให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับเนาะ นี่ครับ รถหลวงปู่ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะพาไปส่องทะเบียนรถหลวงปู่ แต่ว่าทะเบียนรถหลวงปู่หลุดออกแล้วล่ะครับ เพิ่นมีคนถอดเก็บไว้แล้ว แต่ว่ามีเลขให้เบิ่งครับ เป็นป้ายวงกลม ป้ายวงกลมรถหลวงปู่นะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ป้ายวงกลมรถหลวงปู่ มองเห็นชัดบ่ครับ นี่ครับ 1599 สิบ่ให้ถืกเบิดวัดได้จังใดครับ 1599 99 ออกแล้ว 66 เหลือ 66 ครับ เหลือ 66 ก็บ่ทันออก 15 ก็ยังบ่ทันออกครับ บ่แน่ครับ งวดนี้ครับ 1599 เลขทะเบียนรถหลวงปู่หมุนครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เพื่อได้รับโชคไปนำกัน ก็คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องก็พยายามมาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่ง ได้รับโชคไปนำกันเนาะครับเนาะ สาธุ สาธุ มื้อนี้บ่าวหน่องก็มาขอโชคกับปู่ แต่บ่ทันได้ขอครับ ก็เลยมาพามาเบิ่งทะเบียนรถก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ ทะเบียนรถหลวงปู่ 1599 ครับ 1599 มักบ่ครับ มักบ่ คันมักก็ซื้อไว้นะครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องพาไปเบิ่งด้านหลัง ด้านหลังรถหลวงปู่ เพราะว่ามาเห็นเขาถอดป้ายทะเบียนออกแล้ว นี่ครับ ด้านหลังรถหลวงปู่ โคโรนา นี่ครับ รถประจำที่ปู่เพิ่นใช้ประจำตอนปู่ยังมีชีวิต นี่ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชควาสนา โชคและดวงนะครับเนาะ นี่ครับ รถหลวงปู่หมุนครับผม 1599 1599 งวดหั้นถืกเบิดวัด 1599 ครับ บ่เชื่อก็น่าเชื่อนะครับ รถสองคัน สองวัด เลขทะเบียนคล้ายกันครับผม สองวัดคือหยัง ก็เลขรถหลวงปู่สวง งวดว่าหั่นนะครับเนาะ นี่ครับ บ่าวหน่องก็มาถ่ายให้เบิ่ง 1599 1599 ครับผม นี่ครับ 1599 สาธุ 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 เดี๋ยวไปเบิ่งอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่นติดอิหยังไว้หม่องนี้ เบิ่งสติกเกอร์ก่อน สติกเกอร์ อายุหลวงปู่ตอนนั้น 106 ปีครับ 106 ปี 106 ปีครับ 106 106 เห็นเลขหม่องใดก็สิส่องให้หมดแล้วครับ 106 เลขตอนอายุหลวงปู่มรณภาพก็ 109 ปีนะครับเนาะ 109 ปี 109 ก็ออกไปแล้ว แต่ก็บ่แน่ได้ครับ 109 อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับผม เดี๋ยวเบิ่งได้ก่อน มีบ่ มีเลขบ่ เลขบ่มีครับ เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ เลขรถหลวงปู่หมุนครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องบังแสงให้ จั่งสิได้เห็นชัดๆ นี่ครับ 1599 ครับ ถืกเบิดวัดครับ 1599 พ.ศ. ต่อภาษี 2557 2557 ครับผม 2557 ทะเบียนรถหลวงปู่ 1599 ครับ 1599 มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับผม งวดนี้ 15 ก็ได้ หรือสิเป็น 75 ก็ได้ 75 57 ก็ได้นะครับเนาะ เบิ่งไว้นะครับเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวง บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน สาธุ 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 คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคน นี่ครับ เบิ่งไว้ครับ ดูชัดๆ แล้วทุกคนจะพบโชคครับผม ดูชัดๆ แล้วทุกคนจะพบโชค เลขทะเบียนรถหลวงปู่ 1599 พ.ศ. 2557 2557 มักบ่มักเบิ่งเอานะครับเด้อ นี่ครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สุขสมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน รถหลวงปู่สวง บ่าวหน่องก็เอาให้เบิ่งแล้ว ก็ลงคลิปให้เบิ่งแล้ว อันนี้มาเบิ่งรถหลวงปู่หมุนครับ 1599 ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ